ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม็กจากบริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นนะคะ วันนี้แม็กมาส่งมอบบ้านที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวทรงปั้นหยานะคะ พื้นที่ทั้งหมดรวมซักล้างอยู่ที่ 12 คูณ 12 ค่ะ ฟังก์ชันของบ้านนะคะจะมีจำนวน 3 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขกใหญ่ แล้วก็จะมีอีก 1 ห้องครัวค่ะ เดี๋ยวแม็กพาไปชมบรรยากาศนะคะ ค่ะในส่วนของตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านทางบริษัทของเราจะยกสูงให้ถึง 1 เมตรค่ะ บันไดบริเวณหน้าบ้านจะได้ทั้งหมด 5 ขั้นนะคะ และบริเวณระเบียงหน้าบ้านค่ะจะมีความกว้างอยู่ที่3คูณ 1.5 เมตรค่ะ และบริเวณหน้าบ้านจะมีเสาตกแต่งทั้งหมด 5 เสาค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะก่อนจะเข้าไปในตัวบ้านนะคะ เรามาชมประตูสวยๆของลูกค้าก่อนนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะเป็นสั่งซื้อเข้ามาติดตั้งเองค่ะแต่ในปกติก็คือทางบริษัทเราจะให้เป็นประตูแบบบานเลื่อนอลูมิเนียมนะคะ ค่ะพอเปิดประตูเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็จะมาเจอกับห้องโถงใหญ่ๆเลยนะคะ ห้องโถงตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่8คูณ 3.5 เมตรนะคะ ก็คือในห้องโถงก็คือจะมีเสริมไฟระย้าเพื่อความสว่างของบ้านนะคะ แล้วก็จะมีเสริมความสว่างอีกก็คือเพิ่มดาวไลท์ให้อีกถึง8ดวงเลยค่ะ ค่ะ ระหว่างประตูที่จะเปิดออกไประเบียงตรงด้านหน้านะคะ ทางบริษัทของเราก็จะให้เป็นประตูอลูมิเนียมบานเลื่อนนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถเลื่อน ออกมาทางระเบียงได้เลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของห้องนอนห้องที่1นะคะ จะมีพื้นที่อยู่ที่3คูณ 3.5 นะคะ ห้องนอนห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด 3-4 ฟุตวางได้สบายๆค่ะ แล้วก็จะมีสามารถวางเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ ค่ะ ต่อจากห้องที่1มานะคะ ก็จะมาเจอกับห้องครัวนะคะ ห้องครัวตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 3.5 คูณ 3 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เปิดเข้ามาในห้องครัวนะคะ ห้องครัวเราก็จะมาเจอเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็คือทางบริษัทจะแถมให้นะคะ และพร้อมติดตั้งฮูดนะคะตัวนี้ แล้วก็จะมีการเปื้อนตรงบริเวณนี้นะคะ ตัวนี้ลายกระเบื้องลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ และตัวนี้ก็คือจะเป็นเตาแก๊สนะคะ ตัวนี้ทางลูกค้าซื้อเข้ามาติดตั้งเองค่ะ แต่ว่าทางบริษัทเราก็คือจะทำหลุมไว้สำหรับ ใส่เตาแก๊สค่ะ ค่ะในส่วนของอ่างนะคะ ตัวนี้ จะปกติทางบริษัทเราก็จะแถมให้ลูกค้าเป็นตัว1หลุมนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือลูกค้าซื้อเข้ามา ทางบริษัทเราก็จะคืนเป็นส่วนต่างให้ค่ะ พอออกมาจากห้องครัวแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอห้องนอนห้องที่2ค่ะ ตัวนี้ก็ห้องจะมีขนาดอยู่ที่ 3.5 คูณ 3 เหมือนกันนะคะ ตัวห้องนี้ เข้ามาชมข้างในเลยค่ะ ในส่วนห้องนี้ก็คือ สามารถวางเตียง4-5 ฟุตได้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็คือวางได้สบายๆ แล้วก็จะสามารถวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะทางบริษัทของเรานะคะ ก็จะมีแถมแอร์นะคะ ตัวนี้ก็คือ ติดตั้งเรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ ค่ะ ระหว่างห้องนอนห้องที่2กับห้องที่3นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ระหว่างห้องนะคะ ห้องน้ำห้องนี้จะมีขนาดความกว้างคูณยาวอยู่ที่ 2.5 คูณ 2 ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของลูกค้าก็คือทางบริษัทของเราก็จะหล่อเป็น top เคาน์เตอร์ขึ้นมานะคะ ตัวนี้ ส่วนอุปกรณ์ลูกค้าเลือกเป็นยี่ห้ออูโน่นะคะ พร้อม ชุดกระจกเงาค่ะ ในส่วนของชักโครกนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นยี่ห้ออูโน่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมากว่าปกตินิดนึงค่ะ ค่ะ ต่อมาเล็กน้อยนะคะ ก็จะเจอกับที่กั้นเปียกแห้งนะคะ ตัวนี้ ทางบริษัทของเราก็คือก่อขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ต่อไปด้วยกระจก temper นะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ โซนนี้ ตัวนี้ทางบริษัทเราก็จะ เจาะช่องสำหรับวางแชมพูนะคะ และในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ตัวนี้ทางบริษัทเราก็จะแถมฟรีพร้อมติดตั้ง ตัวฝักบัว rain shower นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของกระเบื้องของห้องน้ำนะคะ ตัวห้องน้ำทางบริษัทเราจะให้เป็น3ลายค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกลายเป็นลายตัดหรือว่าเป็นลายหลังชักโครกต่างๆได้ค่ะ ในส่วนนี้ก็คือสามารถให้ทางบริษัทออกแบบให้ลูกค้าดูก่อน แล้วค่อย confirm กับทางบริษัทอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่3ค่ะ ห้องนอนห้องที่3จะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 3.5 คูณ 3 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลย ค่ะ ในส่วนของห้องนอนห้องที่3นะคะ ห้องนี้ก็สามารถวางเตียง 4-5 ฟุตได้อย่างสบายๆค่ะ แล้วก็วางชุดเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้านะคะ ตัวนี้จะห้องนอนห้องนี้จะมีความพิเศษกว่าห้องนอนที่1และห้องที่2ก็คือจะมีตัว บานอลูมิเนียมเป็นบานกระทุ้ง ตัวนี้ก็คือสามารถเปิดรับลมชมบรรยากาศได้ค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะกับการรีวิวบ้านที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในครั้งนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะคะ ครั้งหน้าแม็กจะพาไปรีวิวที่บ้านหลังไหน จังหวัดไหนฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ วันนี้แม็กก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ